สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาเดินดูแปลงผักนะครับ ที่ปลูกไว้หลายวันแล้วครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในพร้อมกันนะครับ นี่ก็เป็นหว่านผักชีลาวไว้ครับ กำลังเกิดขึ้นมานิดๆครับ กำลังเห็นครับ แปลงนี้ก็หว่านผักชีครับ เกิดมายาวบ้างแล้วครับ ผักชีนี้รู้สึกจะเกิดยากครับ หลายวันครับ ใช้เวลาหลายวัน แปลงนี้ก็หว่านผักกวางตุ้งไว้ครับ ก็เกิดมาแล้วครับ พอโตกว่านี้สักหน่อยก็จะย้ายไปลงปลูกแปลงใหญ่ครับ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงถั่วฝักยาวครับ เกิดทุกขุมเลยครับ อีกหน่อยจะมาทำค้างให้เขาครับ แปลงนี้ก็เป็นแตงกวาครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ปลูกผสมผสานกันไปครับ อย่างละนิดละหน่อยนะครับ อย่างละแปลงสองแปลงครับ ด้านนี้เป็นถั่วครับ ด้านนี้จะเป็นแตงครับ เกิดทุกขุมครับ ทั้งแตงทั้งถั่วครับ แปลงนี้ก็ปลูกหอมแบ่งไว้ครับ นี่ครับ กำลังเกิดขึ้นมานี่ครับ กำลังโผล่ฟางครับ กำลังจะโผล่ฟางครับ นี่ครับ ตลอดเลยครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับ ตอนเช้าๆ ครับ พระอาทิตย์กำลังโผล่ครับ เราก็มาเดินดูแปลงผักหลังบ้านด้วยกันนะครับ แปลงสวนเล็กๆ หลังบ้านครับ แปลงนี้ก็จะเอาผักกวางตุ้งมาลงครับ อันนี้รอก่อนครับ ให้ผักกวางตุ้งโตสักหน่อยนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นพริกจินดาครับ วันนั้นผมเด็ดยอดครับ กำลังแตกกิ่งเลยครับ เราเด็ดยอดนี่จะได้กิ่งเยอะกว่าเก่าครับ นี่ครับ กำลังแตกกิ่งเพิ่มขึ้นมาครับ เยอะแยะเลยครับ สวนใกล้ๆ บ้านหลังบ้านนี่ก็เราจะดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้องไปไกลครับ เวลาจะมาดูแลเราก็เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือคางกบครับ ปลูกคนละครึ่งกับพริกจินดาครับ ปลูกอย่างละซองครับ เอาไว้พอได้อยู่ได้กินนะครับ นี่ผมก็เด็ดยอดครับ กำลังแตกกิ่งออกมาแล้วครับ ต้นนี้เหมือนจะไม่รอดครับ ผมใบเหี่ยวผมก็เลยเด็ดใบออกเลยครับ ดูว่าจะแตกกิ่งมาใหม่ไหมครับ นี่แหละครับวิธีที่ว่าต้นไม้ใบเหี่ยวใบแห้งนะครับ เราต้องเอาใบออก แล้วเขาจะแตกใบขึ้นมาใหม่ครับ นี่ก็เป็นพริกมะเขือเหมือนกันครับ ไม่ได้ทำเป็นแปลงเป็นร่องให้เขาครับ ปลูกขุดหลุม ปลูกเลยครับ นี่ก็มะเขือเทศครับ เกิดขึ้นอยู่ข้างบ้านครับ มีอยู่ต้นหนึ่ง ผมก็เลยถอนมาลงนี่ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สวัสดีครับ